คั่วเข้มมันเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
ข้าวคั่วไก่ คั่วเค็มในเค็มนิดๆโอ้โห
ก็อร่อย
ไม่มีอะไรเลย โยสวัสดีชาว The Migraine ทุกคนเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวสมุทรปราการไปหาน้องเวนกัน ไปให้มันเลี้ยงกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็กลับ ว่าน่าจะไม่คุ้มค่าน้ำมันที่เติมไปนะเนี่ย
เติมน้ำมันไปเท่าไหร่คะ
1,200 บาท
แล้วกาแฟ
1,200
แก้วเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ดิ เดี๋ยวค่อยไปดูโอเคเจอกันที่สมุทรปราการจ้า ขอบคุณครับ โอเคถึงแล้วสมุทรปราการ แต่อยากไปเที่ยววัดมากกว่าว่ะประเด็นคือให้กูมารอ คาเฟ่แต่มันอยู่แถวนี้นะ มันน่าจะต้องมารอกู แล้วพอกูเข้าไปกูก็ต้องไปจ่ายตังค์อีก กูรอแม่งในรถนี่แหละรอมันมาให้มันไปซื้อ ก่อนมันจะได้เป็นคนจ่าย แล้วก็มีแต่แดด แดด แดดทั้งนั้นเลยจ้า น่าจะเป็นวอล์กที่น่าเบื่อช่วงนี้ รอแป๊บนึง เดี๋ยวก็สนุกละรอแป๊บนึงทนดูแป๊บนึง โอเคมันมาแล้วเดี๋ยวไปหามันกัน ดูทางเข้าดิเลอะหมดพากูมาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย แล้วมันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยมันบอกว่ามันถึงแล้ว
จองเขาบอกจองโต๊ะอยู่
คือมืดหมดเลยไม่เห็นเลยในกล้องโทษทีว่ะกล้องผมมัน อุ้ย ไหนมันบอกว่ามันไปถ่ายรูปรอที่ไหนอะ
อยู่ในร้านหรือเปล่า
มันบอกมันใส่เสื้อสีขาวใช่ปะ ไหน ไหนมันบอกมันอยู่ไหนอะ โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โห <laughs> มึง ฮะข้างในเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวสลับคู่กันหรือเปล่า
มันจะแย่งเข้าไปอีกแล้วมันจะแย่งเข้าไปจากเธออีกแล้ว เอาดิ เอา ฟัง นมชมพู
เอาอะไร
อ่านสิวันนี้ว่า ฮะอ่าน พ่อเลยสอนลูก
เอากาแฟหรือว่าเครื่องดื่ม
เอากาแฟ เอาเอส
จะเอาเป็นอะไร S
เอส
S เย็น
โซ
S เย็นใช่ไหม
เอสเย็น ถ้าเราไปสั่งที่เข้าเสิร์ฟมันแพงง่ายไหมปะ
ไม่เขาให้สั่งอย่างนี้
เหรอ เชื่อว่าตะโก วัดอะยังไม่มึงเคยเข้าเลยนะ จริงมึงไปมายัง
หาดชูใจเปิดใหม่ที่ไปดูยัง
หาดชูใจคือที่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเข้าไปเนี่ย
อ๋อ คิดว่าชูใจลูกกอล์ฟฟักกิ้ง
ทะเลชูใจ
หาดชูใจ
อ๋อหาดชูใจ
เอาอะไรเอาเครื่องดื่มอะไร
ไม่เอา
ข้าวกินข้าว
เนี่ยแหละกีวี
จะกินข้าวเหรอ
ไอ้พวก
เอาดิ โกไป
เบียร์ที่ของดีเล่น
เออ เปิดห้องน้ำกับข้าวซิกอยู่นะ ฮะ ไปคอร์ดอยู่ กูตัดทิ้งตัดขวางหมดแล้วกูอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกในเนี่ยเราเข้าไปได้ปะ อันนี้คือที่ไหน
ไม่รู้
เข้าได้ปะวะ
ไม่ทำมาสองรถปะ จะไม่ได้ครับ
มันบล็อกนะ น่าจะเป็นห้องครัว อะไรอ่ะ
ของดีของดี
เหรอมันคืออะไรอ่ะ
ของที่สุด
คืออะไรวะโอ้ยเปียก เปียกเนี่ยเปียกดิเออเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นคนเหนีย เปียก อ๋อมันนั่งข้างนอกได้
มีคนนั่งไงเราเป็น
เหรอ
มีคนนั่งแล้ว
พี่มันเดินได้ปะ
เดินได้
เหรอ
โอเคมาถูกนี่
ก็
เอา
ก็เหม็นบ้านเราอ่ะ
เหมือนบ้านเขาแต่แบบ
ใช่แค่มีที่แบบ ทำให้เราเสียเงินเยอะขึ้น ก็เหมือนบ้านเราอ่ะ เฮ้ยมีมาว่ะก็เหมือนก็เหมือนบ้านเราเออ
นี่
ไหน
หลังบ้านเลย
เออหลังบ้านเราก็แบบนี้แหละ
ไปคาเฟ่ที่มันมีแอร์หน่อยก็ไม่ได้เนาะ
เออนึกว่ามันมีแอร์นะเนี่ยไม่มีหรอก เขาเน้นธรรมชาติหรือเปล่า
หน้าเซเว่นวัดศรีก็มีพันธุ์ไทยมาเปิด
เห็นพันไทยข้างร้านยาใช่ป่ะ
ใช่
อีกบ่อยนะจะไปเนี่ย
ไม่เคยเลย ไปแต่ถ้าไปลักๆก็น่าจะมีร้านธรรมดาแหละแล้วก็ส่วนมากก็ไอ้อะไรนะ ที่มันข้างๆสตาร์บัคเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอเซน
ไม่ใช่ ไอ้ เขียวๆอะโก
นี่ต่อ
เอออเมซอน ถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายไหนก็ได้ถ่ายไหนก็ได้ ถ่ายถ่าย
ถ่ายอย่างนี้อะถ่าย
เห็นแล้วนะ ที่เหลือกูกินนะ อันนี้อะไรอ่ะ
กีวี
อ๋อ
มันยังไม่เปรี้ยว
ไอโก้ดอกไม้ห้ามกิน
อ๋อเหรอ นวดจริง
กินได้กินได้
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยป่าดิบเรากินมาแล้วอะโก้
ดี
จริงๆเอาเร็วๆ เอา จริงๆมันกินได้
กินมาได้
อันเนี้ย เนี่ยของดีของอร่อยก็คือตัวนี้เนี่ยแนะนำเลยนี่ ขม เนี่ยเดี๋ยวเข้าข้าวหมู
สีวัดสี
อันนี้ทำเหมือนไอ้เนี่ย ใน แฮร์รี่พอตเตอร์อะที่มันปีนขึ้นไปเอาสมุดหนังสืออะ
อ๋อเอาไป
ปีนอย่างนั้นอะ
ชื่ออะไรนะคาถามัน
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่เหมือนไข่มังกรเลยอ่ะ
กินระดับ60
ใช่เนี่ยเหมือนไข่มังกรเลย
ไข่มังกร โอริโอโอริโอปั่นอะ
อยู่แล้ว
ดูดีนะอาจจะเป็นฟันโอนะดูดี
โอริโอ
อ๋อ
อันนี้สั่งหวานน้อยนะ
ก็ โอริโอปั่น
โอริโอสั่งให้ผม
อันนี้คืออะไรเนทูล่ากับอะไรอ่ะ
มาร์ชเมลโล่ข้างบนเป็นมาร์ชเมลโล่ รถไฟ
ไหนเนทูล่านะมึง
ดีอ่ะอันนี้เข้ามา
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแทง
เย็น
คายน้ำเข้ามาเย็น ใช่เธอช้อน
เหมือนตักนูเทลล่าในกระป๋อง
ก็นูเทลล่า
ไม่เข้า
ไป เปรี้ยวว่ะเออขมว่ะ
ลิ้นมันน่าจะเพี้ยนนะถ้าเปรี้ยว
เปรี้ยวจริงเปรี้ยวป่ะ
เป็นคั่วเข้ม คั่วเข้มมาก
คั่วเข้มอ่ะมันจะไม่เปรี้ยวถ้าคั่วอ่อนมันจะเปรี้ยว
คั่วเข้มมันเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
ข้าวคั่วไก่ เค็มในเค็มนิดๆ
ก็อร่อย แครกเกอร์กินทั้งหมดอะทุกอย่างอะพร้อมแครกเกอร์อะ
ไม่ค่อย กุหลาบ
มันกินนะแล้วมันก็บอกว่าบอลลัมมันก็กินหมดเลย
เปรี้ยวนะ
โทรศัพท์
ทำเป็นน้ำแบบ
ไม่ได้ ก็กินได้
เขาฉีดยาฆ่าหญ้าเปล่าพี่
มุกนี้จบ
อยู่กลางทาง
มีทิชชู่
ไม่ตลกนะแต่ลงทุน มันมีดอกไม้อยู่ในปากอ่ะ
เอาออกไม่หมดเหรอ
เนี่ย
ลองหลอกนี้อาจจะได้ก็ได้
มันกินได้แล้วเขาไม่ใส่มาหรอกทุกอย่างอยู่ในจานกินได้หมดแหละ
เขาตกแต่งให้มันสวยงาม
อ๋อเหรอ
เธอเทล่า
น้ำแข็งมันทำลาย
ไปแล้ว
ไม่เป็นไร มันติด เพดานอ่ะ
ที่กิน
ตาย
บลัม อ่ะ
เห็นไหมมันบอกว่าลำแม่งกินหมดทุกอย่าง
โก้ ดาฟ้าว่ะ เออมันมีนี่ที่ขึ้นเนี่ย นี่บันได นี่
เข้าได้ไหม
นู่น ไอ้ ชวนขึ้นข้างบนเสียงจะเข้าบ้านเล็ก เฮ้ย โอ้ ไม่มีอะไรเลย
สดที่
ไม่มีอะไรเลย โอ้
สวยมาก
ไม่มีอะไรเลย
โดดได้ไหมโดดได้ไหม
เผื่อไม่เจ็บด้วยเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ มาตั้งไกล
บรรยากาศสวยวะ
ไหน เขาอย่าด่ามึงเนี่ย นี่คอนเทนต์นะมึงเนี่ย นี่โก้ เห็นปะเข้าป่าไว้มึงเหรอ อึบอึบอึบ นี่เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่ได้เลย
เพิ่มส่วนนี้
ส่วนไหน หลอนอ่ะ
ตัวนี้อ๋อ ถ่ายดีๆน้องถ่ายรูป
เออ
ถ่าย ลองกินอันนี้ก็ได้เธอ
ลอง
เป็นไง
หมาเยี่ยวใส่เขาก็มา
มันเขียวๆอ่ะ
แต่อันเนี้ยเห็นใส่ในไอ้นี่เยอะ
อันนี้ที่เขาใส่สเต็กปะ
ที่มันให้หอมๆอ่ะ
เขาไม่ได้ให้กินนะเขาแค่ประดับเฉย
แต่เขาเอาแค่ได้กลิ่น เอากลิ่น
อันนี้มันซ่าๆมันซ่าๆยังไงไม่รู้อ่ะ ไอ้นั่นอ่ะ อเมริกาโน่อ่ะ
แล้วก็บายอกันด้วย
คำเดียวคำเดียวเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาไปติดฟัง
คำเดียวคำเดียวคำเดียว โอเค เปลี่ยน location ฮะเข้าวัดบ้าง
ร้อนไหมนะ
ตอนนี้อยู่วัดอะไรนะ
ศรีวารีน้อย
วัดศรีวาลีน้อย โอเคเดี๋ยวหาน้องก่อนมันขับไปไหนเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูวัดก่อน ยังไม่เคยเข้าไปในวัดนี้เลยโก้พาทัวร์หน่อยดิไม่เคยมาเนี่ย
ๆไปข้างหลังอ่ะ
ข้างล่างไหน
ตลาดน้ำกับอยู่ข้างหลัง
เหรอ
ไม่เคยมานะคือตรงนี้
ตรงนี้มันร้อน
ตรงทำตีเขาทำบุญแล้วก็
เหรอ
ตลาดตรงนี้บ่เคยมาเลย
ตรงนี้เหรอเดี๋ยวเข้าไปดู
ใช่
อ่ะฝาก
บ่ายสองครึ่ง
หน่อย
เขาก็เริ่มเก็บ
ทำไมเขาเก็บไวจังอะอะไรกูเอ้า ให้เธอเก็บ
โอ้ร้อน
หล่มก็มีเว้ย เดินตากแดดกันอยู่ได้ มืดตึ๊บไม่เห็นอะไรเลย ตลาดน้ำอยู่ไหนเหรอ
เพิ่งดูไปยังไม่จบเลยสาธุ
ข้างหลังไอ้พี่เดินไปทางนี้ ฮะ
ได้อะไรจากคลิปนี้ ไม่ได้อะไรเลย
นี่บุญนี่
อ๋อได้บุญ
ตลาดน้ำเก็บหมดแล้ว
เก็บแล้วตลาดน้ำเก็บแล้ว
ตลาดน้ำกินหมดแล้ว ก็ตลาดน้ำอ่ะ อุ้ย เธอดูจะอยากกินอะไร
อิ่ม
เหรอ ไม่เคยเข้ามาเลยจริงๆแล้วเนี่ย
ซื้อเสร็จก็ไปนั่งกิน
เขาเก็บหมดแล้วเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวไก่มากินนี่
มาต่อ
เตี๋ยวเป็ด <laughs> เดินทางนี้ เลาะ เขาบอกว่าสุดทางเลี้ยวขวาน่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวให้กินฟรี มีน้ำให้กินฟรี
กินฟรีด้วยจริงไหมเนี่ยกินฟรีจริงไหมเนี่ย
ที่ไม่มีเงิน
จริง มีหมอลำให้เต้นด้วยนะ
หรอ
ถ้าพี่อยากเต้นอ่ะ
ผมมันคนละสายอะดิ พี่มันฮิปปี้อะดิอันนี้คืออะไรอะ
เต้นอ่ะ
ผมมันคนละสายอะดิ พี่มันฮิปปี้อะดิ อันนี้อะไรอะ
ไม่พอขอเรียนเชิญรับสมัครแดนเซอร์นะ ไม่หันมาเร็ว ขอบคุณค่ะ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนของเก่าของจีนหมดเลย
โบราณปิดหมดแล้วอ่ะ สมัยนู้นมีเครื่องยนต์ด้วยนะ โบราณมากเลยอ่ะดูดิ
เนี่ยพี่ดูดิ
หมายถึงแบบยุคแรก ๆ ที่มันเริ่มมี
เฮ้ยนี่ไงที่แบบเขาบอกว่า
ผมมีซูม
หัวจระเข้ใหญ่อ่ะเฮ้ย เฮ้ยหัวจระเข้จริงนะเนี่ยหรือเขาปั้นเอาหรืออะไรเนี่ย อันนี้ใช่หัวเขาจระเข้จริงปะ จริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ของจริงของจริง
จับได้ไหมอ่ะ
จับได้
ไม่อยากจับอ่ะ
อย่าจับ
เออ
เพราะมีครู
เขาเคยมาแล้ว
อืม
มากับหมามากับน้องตี
โอเคโอ้ยโฟร้อนว่ะร้อนร้อนมากวันนี้โคตรร้อนเลย
ทรงพี่ได้อยู่นะ
เหรอ
เหมือนคนเมาเลยเมื่อกี้
มันก็เมาอยู่ตลอดเวลา
<laughs> น่าจะเมาแฮงของเมื่อคืน เขาไลฟ์สดด้วยเมื่อกี้ดีนะไม่เห็นกูหรือเปล่ากูไม่รู้
เฮ้ย
กูว่าอยู่มันเรียกกูไปทำไม เต้นเสร็จปุ๊บเห็นโทรศัพท์เขาไลฟ์สดอยู่อะ
เข้าครับ
ข้าวขาหมูเก็บแล้ว
ไหนอะ
ข้าวอ่ะหม้อมาเดิม
เนี่ย
นี่
ละ
อร่อยอร่อย
ไงมองมาเริ่มเลยข้าวขาหมู เห็นปะบอกแล้วกูถ่ายรีวิวจริงใจเสมอ
แล้ววันนั้นมันไปกินอะไรไม่รู้ แล้วมันพูดคนแบบว่าเหมือนคนเสิร์ฟหรือคนอะไรอยู่ยังอยู่อ่ะ
อ่าฮะ
ไม่อร่อย เขาก็ แบบกลับไหม กลับเถอะ
มีกล้องเดียวไม่ได้นะพี่กล้อง
เออ
ไม่แล้วเขาก็
มันแบบมันถ่ายหลายมุมอย่างไง
แล้วพอเขาเดินไปหาเพื่อนเขาเขาก็เหมือนไปสะกิดแล้วก็บอกแบบ อยู่โต๊ะเนี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อ
ตอนไป
นินทากันแบบระยะเผาขนอ่ะ
ตอนไปจ่ายเงิน
รีวิวที่จริงใจ
อืมใช่รีวิวที่จริงใจ
เมื่อกี้พี่มาว่าจะมาทำบุญไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ตอนแรกพี่จะเข้าไปตรงนู้นไงให้พี่มาอะไรตลาดน้ำใช่ไหม
เธอไปยืนไปนั่งอะไรตรงนั้นอ่ะ
พี่จะไปไหว้พระหรือเปล่าก็ถ้าไหว้พระก็กลับไปที่เดิม ถ้าไม่ไหว้ก็เดินอ้อมมาไว้ที่เดิม
หลายขั้นตอนอีกแล้วหลายขั้นตอนอีกแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เย็นตรงนี้เย็นซ้าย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 
ดูดิ
ไหน
ไปก็ดีนะไอ้ตรงใต้พระนะหนูก็ยังไม่เคยเข้าไป
โอ้ยเต่า
ใต้พระตรงโบสถ์เหรอ
ใต้ต้นโบสถ์
เนี่ยน้องชะโงกหน้ามัน
อุ้ยเต่า
ร้าน
นี่มันเตาหรือตะภาพวะ
อันนี้เต่า นู่น ตัวใหญ่นู่น
ตัวแบบ
นู่นตัวเบลเลอร์นู่น
ตัวมาก
อุ้ย
อะไร
ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย
เออชะโงกหน้ามาดิ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
โกอยู่ข้างในปะวะ
เด้เด้
<laughs> เสียงยังไงนะ
เปิดกล้องให้
เออ
สวัสดีพี่
ไอโคแม่งบ่ได้ หน้ามันหมดละเขินหน้าแดงหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็หาว่ากินเหล้ากินเบียร์อีก
รอ
ไม่เห็น
อยากจะมาทำบุญแต่
พระนั่งอยู่ตรงนั้นเต็มเลยไม่เห็น
ไม่น่าจะได้บุญอ่ะ
ตอนที่เราเดินเข้ามา
ใครมาในวัดก็อันนี้แล้วได้บุญแล้วเนี่ย
นี่ไงทำคนนี้ก็ได้แล้ว
เนี่ยลองเทียน
พรรษา ใส่บาตรถวายองค์สงฆ์
เลยลองเทียนให้
เราไม่เป็น
เดี๋ยวลองให้ดู
อ๋อเอาดิเอา
มันก็สอน
เอาดิเอาดิเอาดิ
ก็เอาไปใส่ตัวนั้นแหละ
เอาดิเอาดิ
แล้วเดี๋ยวเขาก็
เอาดิเอาดิ
นั่นแหละ
อันนี้ทำอะไรนะ
เทียนมันก็จะไหลออกตรงนี้
อ๋อหลอมเทียน
ใช่หลอมเทียนหลอมเทียนพรรษา
อ๋อ
เขาก็มันก็จะละลายลงมาตรงนี้ไงก็จะเป็นแท่งใหญ่ๆ
อันนี้น้ำมันปะนี่คืออะไร
คือเทียนนั่นแหละ
หรอ
แล้วเราเอาเทียนหลอมลงไป
อันนี้ถ้าเอานี้ออกก็เป็นเทียน
หรอ
ใหญ่อะ
พักหน่อย
เทียนสอง
อันนี้เอาใส่ลงไปเลยเหรอ อันนี้เป็นหน้า อะไรอ่ะ เหมือนลิงเลย
ยักษ์
อ๋อไม่ใช่ลิงไม่ได้เป็นเสือ อันนี้ทำฟรีเหรอ ไม่ดีเหมือนกัน
เขามีเหรียญแบบ
โอเค ดีดี ดีเหมือนกันไป
มีเหรียญให้เช่าด้วย
มีเหรียญให้เช่าอีก
ไม่ได้เช่าแบบ
โอเค ทำบุญครับผมก็ทำบุญนะ
แม่ก็ทำบาปมาตลอด
นั่นน่ะตรงนั้นเหรียญเอาเหรียญไปใส่ได้ไม่ต้องเอาเหรียญเรา เหรียญทำบุญของแท้
จริงปะเนี่ย
ไม่เราก็ทำใส่ตู้แล้วแต่เราแต่อันนี้คือเหมือนเขาหยอดตามอันนี้ไงหยอดตาม
หยอด
อ๋อ
วันเกิดไง
จะเอาแบงค์ใส่เลยก็ได้เราไม่ต้องแบบ
อ๋อ
เยอะอะไรเงี้ย
เหรอ
บางคนเขาไม่มีเหรียญ
ตามจิตศรัทธาพี่
เนี่ยอย่างนี้เหรอ แล้วก็เอาไปใส่ตามวันเกิดใช่ปะ
ใช่ เกิดพี่เกิดอะไร
พฤหัสจ้ะ
เกิดวันเดียวกันอีก
19จบ
จริงๆก็ใส่ทุกปางก็ได้
เราต้องทุ่มหนึ่งปัง
อันนี้หยอดก่อน
เอาเจ๊ก็วันพฤหัสเหมือนกันเหรอ
ฮะ
วันจันทร์
พี่วันจันทร์พี่เลยบอกคนละวันกัน
เอาจัน
แล้ว
ร้อนมาก
เอาไปลอย
คือยังไงอ่ะอ๋อไปลอย
ไม่พี่จุดไฟก่อนสิ
อ๋อจุดไฟก่อน
โอ้เนาะ เอาอันนี้ขึ้นก่อนดิ
อ๋อ
ภาพชัดด้วย
ที่นี่ที่ไหนครับ
เขาสร้าง
ไหว้ขอพรไอ้ไข่
เย็นด้วย เย็นด้วย
นั่งในวิหาร
มีแอร์เหรอ
พัดลม
ไปผัดโลก
โอ้ มีหลายเสียงเลยอ่ะ
ใช่
กุมารปะ
เชื่อเทพทันใจ
ชื่ออะไรนะ
เทพทันใจ
เทพ
เนี่ยทันใจไง
เทพทันใจอ่ะ
ที่เอาเนี่ยเขาจะเป็นโยชิใช่ไหมแล้วเราเอามะพร้าวไปที่ตรงนี้
เหรอ
แล้วมันขอพร
เหรอ
ก็คือเรียกเทพทันใจเห็นปะท่านชี้อย่างนี้แล้วเราเอาหัวไปอย่างนี้แล้วเราไปขอพร เขาเลยบอกว่าเทพทันใจ
เอาฝากหน่อย
แล้วมีแต่แบงค์พัน ก็เป็นพันกูไม่ เลขอะไรอะ เลขอะไรเนี่ย เอาอย่างนี้เลย9
ชูกล้องชูกล้อง
17 17ตรงไหนครับเนี่ย ไปดูตรงไหนอ่ะ
อุ้ยเจ๊แล้วอะไรเลขอะไร
1
ใบที่17เสร็จความว่างามเลิศแสนประเสริฐ
เอาจะเป็นกรนะครับไม่ไปตีความ
เหรอ สิ่งสมอารมณ์หมาย
แต่ถ้ามองฝั่งเนี้ย
จะตกถิ่นฐานใดไม่อดตาย ทั้งหญิงชายเสน่หาเมตตาตน
ถ้าไม่ดีทิ้งไว้นี่
ขอทำหน่อยขอทำหน่อย
อันลาภนั้นว่าเป็นสีไม่มีขาด เปรียบดังพฤกษชาติที่ตื่นคน
ดีไหม ถ้าดีเอาเก็บไว้
เออห่อนเหมาะเจหนอตะวันนี่นี่ ได้อะไรอะลูกเอ้ยเครียดอะไรขนาดนั้น
ทำไมเครียดขนาดนั้น
ชลบุรีไก่ไหม
ชลบุรี
นี่ไก่กูเดิน
กลับแพ้ไกลกว่าเดิมอีกก็ปิดคลิปหน่อยดิ
ก็ อยากให้นะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็เดินทางปลอดภัยพี่
โอเค
มาทำบุญวันสุดท้ายเรามาอยู่ที่นี่ แต่ว่าเราจะได้เจอกันอีก
เป็นผู้ใหญ่บ้านวะมันพูดอะ
นะครับ
<laughs> โอเคเจอกันคลิปต่อไปฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันบ๊ายบาย